สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวเรามา fetch ตัว Landmark นะครับผมที่เรากดถูกใจกด Favorite ไว้นะครับผมไม่ยากนะครับผมแล้วทุกท่านจะต้องตกใจท่านใดที่ตกใจคอมเมนต์คุยกันนะครับผมเฮ้ยมาแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอนะครับผม มาที่ Action ครับ เดี๋ยวเราเขียนฝั่งเซิร์ฟเวอร์กันก่อนนะครับผมสร้างฟังก์ชันมาเลย 1 ฟังก์ชันนะครับผมต่อจากตัวนี้เลยเนาะ ขอปิดฝั่งซ้ายไปนะครับ const export ด้วย export const นะครับผม fetch favorite นะครับผม fetch favorite เท่ากับ async arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมานะครับผมเดี๋ยวเราเข้าถึงข้อมูล user อีก เหมือนเดิมนะครับผมเข้าถึงข้อมูล user ก่อนนะครับผมจาก get auth user นะครับผมเพราะว่าเราจะต้องรู้ด้วยนะครับผมว่าเอ๊ะ เรากำลังมา fetch ข้อมูลของใครนะครับผมแต่ละคนล็อกอินมาก็คือไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปให้ดูตัว get auth user แป๊บนึงนะครับผม สำหรับ get auth user เนี่ยนอกจากจะได้ข้อมูลของ user แล้วนะครับผมเฮ้ยถ้าคุณไม่ได้ล็อกอินไม่มี user ก็คุณก็ไปล็อกอินก่อน ถ้าคุณยังไม่มี metadata คุณก็ไป create ให้มันเรียบร้อยนะครับผมเหมือนเป็นการ protect ไปในตัวนะครับผมแล้วได้ข้อมูล user มาใช้งานด้วย นะครับผมต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราประกาศตัวแปรมารับนะครับผมว่า favorite นะครับผมจาก await เท่ากับ await เดี๋ยวเราจะ เข้าไป find many ข้อมูลในฐานข้อมูล favorite เลยนะครับผม find many ผมรอตรงนี้นะครับผม find many เราจะหาหลายอย่าง คนหนึ่งก็ถูกใจหลายอย่างก็เลย find many ปีกาเปิด enter ลงมา คุณจะไปหาอะไรล่ะ เราก็ต้อง where ปีกาเปิด enter ลงมา เรากำลังจะไปหา profile ID ของฉัน ฉันจะไปหา profile ID ของฉัน ค้นหาด้วยอะไร ด้วย user จุด id นะครับผมก็คือของของฉันเอง ฉันจะไม่ไปหาของคนอื่น <laughs> โอเคไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูล favorite ออกไปแล้วนะครับผม แต่ทีนี้ทุกท่านรอผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม เราจะได้อะไรไป มันไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าตาราง favorite เราไม่มีอะไรนะ มีแค่ profile ID landmark ID เห็นไหมฮะ มันเป็นตาราง many นะครับผม เป็นตาราง many ที่แบบ เอาไปก็เอาไปทำอะไร จะเอาไปทำอะไรนะครับผม เราอยากจะโชว์เป็นการ์ดเป็นเกิร์สวยๆ เราก็ต้อง include นะครับผม ถ้าเป็น raw data ก็คือการ join table นะครับผม แต่ใน Prisma ของเราง่ายกว่านั้นนะครับผม นอกจากจะมี include แล้วเรายังสามารถ select ได้เลย ขอ enter นะครับ ขอ enter ดีกว่า เรายังสามารถ select ได้เลยก็คือเลือกไปเลย คุณอยากได้อะไรล่ะ เขาเชื่อมกันอยู่แล้ว ฉันอยากได้ landmark ปีกกาเปิด enter ลงมาแล้วใน landmark อ่ะ คุณอยากได้อะไรบ้าง คุณก็ช้อปปิ้งไป select ออกไป โอเค ปีกกาเปิด enter ลงมา มันจะ select มันจะอย่างนี้เยอะหน่อยนะครับผม select เอาอะไรดีนะครับผมช้อปปิ้งได้เลยนะครับผมช้อปปิ้งได้เลย ID เดี๋ยวถ้าไม่ครบก็ค่อยกลับมาเติมเนาะ เราเอาที่เราจำได้ก่อน มี ID มี name มี description มี image มีอะไรอีก มี price มี province มี lat โอ้โห เยอะจัด เยอะจัดนะครับผม มี long อ่ะ เดี๋ยวมันพลาดตรงไหน เดี๋ยวค่อยมาเติมนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเติม อ่ะ category มั้งสักอัน category อ่ะ ไปเกินดีกว่าขาดนะครับผม ใช้หรือเปล่าไม่รู้แหละ เอาไปก่อน เกินดีกว่าขาด ทีนี้ favorite มันจะไม่ใช่ข้อมูลที่ได้ดังใจเราหรอกครับผม มันคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวผมลอง return ออกไปให้ดู แต่ยังไม่เสร็จนะครับผม เดี๋ยวเรา return favorite ออกไป ตรงนี้ฉันจะขอติดไว้ก่อนจ้า อ่ะ โอเค ตรงนี้โอเคนะครับ ผมค้างหน้านี้ไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม ดื่มกาแฟรอนะครับ เดี๋ยวเราไป fetch favorite กันนะครับผม อ่ะถ้าหน้านี้ทุกท่านโอเคแล้วนะครับผม ไปกันต่อครับผม ไปที่หน้า favorite ของเราครับ ไปที่โค้ดก่อนก็ได้ ไปที่หน้าเว็บเพจก่อนก็ได้ favorite ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่โค้ดของเราครับ ไปที่โค้ดของเรา ที่โฟลเดอร์แอปครับ favorite แล้วก็เพจครับ โอเคนะครับเอาไหนลองดูซิ ประกาศตัวแปรมาตัวแปรหนึ่งเอามารับค่าหน่อยเร็ว favorite await อ่านั่นแน่ await ยังไม่มี async await fetch favorite fetch favorite id แน่เลยอันบน โอ้ยเหมือนกันด้วย fetch favorite อ่ะตัวนี้นะครับผมฟังก์ชันที่เราเขียนเมื่อตะกี้นี้อ่ะ console log ดูหน่อยครับ console log ดูหน่อย console log ดูหน่อยนะครับผม เปิดตัว command ของเราขึ้นมา ค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆดูนะครับผม สิ่งที่เราได้มานะครับผมเป็น array 1 ก้อน ที่ข้างในมี object แล้วก็มี property มีที่ key ที่ชื่อ landmark อีกนะครับผม มันไม่ได้เป็นข้อมูลที่ได้ดังใจเรานะ เพราะว่าเราไป find many เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เราไป find many มาจาก favorite เราไม่ใช่ไป Find many มาจากตัว table landmark โดยตรงนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะถูกห่อ อยู่ภายใต้ object นี้อีกทีนึงนะครับผมเวลาเรานำไปใช้นะครับผมเวลาเรานำไปใช้ที่หน้าบ้านเนี่ย เราจะต้องเข้าถึง array ตัวลำดับที่ 0 ก่อน ใช่ไหม ลำดับที่ 0 สมมุติก่อน ให้เราจำความยากตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ dot landmark ถ้าเราอยากจะเข้าถึง name เราก็ต้องเจ๊ไก่อุดรนี้ใช่ไหมเราก็ต้อง dot name มันไป map ลำบากลำบนนะ อ่ะโอเค กด save ครับ ได้ยัง ในขอ refresh รอบหนึ่งนะครับผม ไปมาแล้วมาแล้วยังไม่ได้ refresh เลย มาช้าหน่อย เราก็จะได้ส้มตำเจ๊ไก่อุดร มันไม่ใช่ map แบบธรรมดาทั่วไปเนาะที่เราจะเอา favorite มา dot map ได้เลยนะครับผม ปรากฏว่าเราต้อง map loop เข้าไปใน map อีกอะนะครับผม เดี๋ยวเราบริการเขาหน่อย ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เราทำให้เรียบร้อย map ไปรอบนึงนะครับผมโอเคไหมครับ ให้เราจำตัวข้อมูลแบบนี้ไว้นะครับ มันจะต้อง dot เข้าไปใน landmark เพราะว่าเรามา select landmark ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรง landmark ตรงนี้ครับ ตรง return ตรงนี้ครับ ที่เราติดไว้ก่อนเนี่ย ลบทิ้งครับ เราจะไม่ติดแล้ว เราจะจัดให้อย่างแจ่มเลย dot map ตรงนี้เลย เอาอย่างนี้เลยนะครับผม ใน map เป็น array method ที่ต้องการ callback function ไม่มีปีกานะครับ เดี๋ยวเราเขียนย่อเลย เดี๋ยวตรงนี้ประกาศตัวแปรมารับใน dot map parameter ตรงนี้นะครับผมเขาให้เราทั้งหมด 3 อย่าง 1 คือ element 2 คือ index เริ่มจาก 0 element คือข้อมูลแต่ละรอบที่เป็น loop เข้ามานะครับผม3คือ array ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึง เอาแค่ตัวแรกพอนะครับผม ขอตั้งชื่อว่า favorite favorite เฉยๆนะ ไม่มี s นะครับผม เพราะว่าเป็นแต่ละตัวแล้ว อันนี้เป็นแบบมาทั้งก้อน แล้วเราก็จะ return ออกไปเลยครับผม ก็คือ favorite จุด landmark ก็คือแนะนำอยู่เนาะ อ่ะ เราจะ loop ฝั่งนี้ไปก่อน เราจะ loop ฝั่งนี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวทีนี้เรามาดูที่ตัวแปร favorite ตัวนี้ครับ มันไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ มันไม่ได้แล้วนะ มัน error แล้ว ลบให้เหลือเฉพาะตัวแปรครับ ลบให้เหลือเฉพาะตัวแปร หน้านี้ผมไปไวเกินไปไหม อันนี้ผมลบนะ หน้านี้ผมกลับมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม loop แล้วก็ส่งออกไปเลยนะครับผม มาดูที่ฝั่งเพจครับ ดูที่ console log ครับ ไม่ใช่ดูที่ console log ดูที่ command ก็จะเป็นข้อมูลที่มันเป็น array แล้วก็เป็น object ของ landmark เลย ที่เรารู้จักกัน สามารถเอาไป loop ได้เลย เห็นไหมฮะ สามารถนำตัวแปร favorite ไป dot map ได้เลย อย่างนี้ได้เลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมปิดไปเนาะ ทีนี้มันง่ายกว่านั้น ตรง return ครับผม ลบทิ้งครับ ปิดวงเล็บปิดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ return นะครับผม landmark ตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับผม landmark list ใน landmark list เขาต้องการอะไรเนาะต้องการ landmark เราก็ใส่ favorite ของเราลงไป ถ้าท่านใดที่ตกใจ คอมเมนต์คุยกันนะครับผม มาแล้วครับผม เสร็จแล้วครับ 2 อัน เฮ้ย มันจริงอยู่บอไหนลองกดไม่ถูกใจสิ เราประกาศธงประกาศ type ให้เขาเรียบร้อยไม่มีขีดเส้นใต้มากวนใจนะครับ ขออนุญาต อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านลองทดสอบด้วยนะครับผม ผมขออนุญาตไปให้ดูที่ landmark list ครับ เรากำหนด type ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างจบแล้วครับผม เสร็จครับ อ้าวกลับไปที่หน้าแรกครับผม กลับไปที่หน้าแรกไปกดถูกใจหน่อย ไปกดถูกใจมาเยอะๆหน่อย อยากไปเที่ยวที่ไหนครับผม โอ้ อยากไปไหนเนาะ อยากไปกินไก่ย่างวิเชียรบุรี ตัวผมบังไหมฮะ อยากกินไก่ย่างวิเชียรบุรีตรงนี้นะครับผม อยากไปเที่ยวเจ๊ไก่อุดร อยากไปกินเจ๊ไก่อุดร หิวส้มตำหิวส้มตำตอนนี้เราถูกใจทั้งหมด 3 อย่างนะครับกำลังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ โอ้แกก็ช้าเกิน อ่ะ add favorite เรียบร้อย success มี toast แจ้งเตือน ไปที่ favorite ครับผม ไก่ย่างวิเชียรต้องมานะ นี่ดูคลิปจบนี่ต้องไปหากินแล้วนะครับผม ไก่ย่างวิเชียรมาแล้วโห บ้านในสายหมอกก็มานะครับผม อันนี้ดีมากๆเลยนะ เจ้าของใจดีมากๆเลยนะครับผมไปเที่ยวกันได้นะครับ เขาค้อบ้านในสายหมอกโฮมสเตย์ เจ๊ไก่อุดรนี่ก็แซ่บของแซ่บเลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้ย ไม่อยากกินไก่ย่างวิเชียรแล้วกด ฉันไปกินมาแล้ว ฉันไม่ถูกใจแล้ว ก็หายจบครับผมใน EP นี้เป็นยังไงกันบ้างครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับผมทุกท่านจะได้ไอเดียนะครับผมไปใช้นะครับผมกับโปรเจกต์ของตัวเองนะครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมสุดท้ายนี้ผมฝากกดลิเกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอยไถพัฒนาด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ